ให้ตั้งใจปฏิบัติภาวนาจากภาพพระพุทธเจ้าโดยเฉพาะสมเด็จองค์ปฐมปางปรินิพพานถือเป็นที่สุด โยมนะแล้วก็ขณะภาวนาคาถาเงินล้านไปอย่าให้ใจข้าจากพระนะ ภาวนาไปนึกถึงพระอยู่บนศีรษะก็ภาวนา ถ้าว่า ภาวนาแล้วใจข้าจากพระก็นึกใหม่ ดัดดัดนิสัยเขาเอาครั้งละเอาครั้งละจบก่อนแล้วครั้งละเก้าจบ ถ้าพระไม่เคลื่อนเลยเก้าจบเนี่ย ห้าสิบล้านของโยมนี่มันเท่านี้เรื่องเท่านี้
อืม
นะเรื่องเท่านี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่นะนั้นถ้าเกิดว่าเราทำได้เราก็ต้องภาวนา แล้วถ้าเราภาวนาร้อยแปดจบให้ข้าจะพระเลย โยมจะเลี้ยงกี่คนก็ได้ โยมจะซื้อบ้านใหญ่กว่านี้กี่หลังก็ได้ นะนี่แหละคุณธรรมความดีของพระศาสนานะใครจะไปคิดว่าโอ้พระศาสนาทำคนรวยทำให้โลภยึดติดไม่จริงหรอกโยมโยมไปดูพุทธประวัติใครเป็นใครเป็น ปฏิบัติธรรมเป็นพระโสดาบันรวยก่อน จนจนนี่ให้รวยก่อนเลยก่อนไปนิพพานรวยก่อนทุกคนเลย เพราะว่าถ้ามันรวยแล้วมันไม่อึดอัดมันไม่ลำบาก บางคนบอกขอสุขภาพดีได้ไหมไม่ต้อง คุณมีเงินคุณรักษาตัวเองได้ ใช่ไหมโยมนะคนบอกโอ้โหไม่มีเพื่อนไม่มีสังคมเลยลองรวยดูก่อน แล้วไม่ต้องไปหานะ เขามาหาเราเองสังคมเขาเชิญเราเอง
มีเสน่ห์นะ
อ่า ใช่บางคนบอกว่าแหมญาติพี่น้องน้อยไม่ต้องลองรวยดูก่อน ทำมาเนี่ยบ้านแค่นี้ไม่พอให้เขานั่งหรอกใช่ไหมโยมนะเออเป็นอย่างนี้นั้นนั้นมันก็เป็นเรื่องของ คือคนที่เขาพูดเนี่ยเขาก็ไม่เข้าใจในการปฏิบัติธรรมเพราะว่าปฏิบัติธรรมจิตสงบไปแล้วเนี่ยบุญกี่ชาติรวมตัวมาหมดเลยนะโยม
อืม
ไปดูในพระสูตรของพระไตรปิฎกนะแต่ละคนแต่ละคนที่ปฏิบัติธรรมนะเมื่อสำเร็จคุณธรรมความดีตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปเนี่ยทรัพย์สินสลึงคารของบุญเก่ามาหมด นะโยมนะพระเจ้าอยู่ก็จะทานก็มีคนเราไปทำกิจการอะไรแล้วรุ่งเรืองไพบูลย์ก็มีเยอะแยะมากมายแล้วรวยกว่าเขาด้วย เพราะว่าพระโสดาบันนี่รวยตั้งแต่อะไรรวยศีลรวยทานรวยบารมีใช่ไหมโยมนะทั้งทานบารมีมันก็บอกอยู่แล้วว่าทำให้คนเป็นใครรวยจริงๆทั้งรวยศีลรวยทานรวยบารมีสุดท้ายก็กลายเป็นคนมั่งมีทรัพย์จริงๆและรักษาทรัพย์ได้ด้วย นั้นถ้าเกิดคนไม่มีคุณธรรมไม่ปฏิบัติความดีอาจจะรวยก็ได้แต่รักษาทรัพย์ไม่ได้หรอกโยม มีวันนี้พรุ่งนี้ก็หมด ที่เขาชอบพูดว่าทำโอ้โหหาเงินเก่งมากแต่เงินไม่เหลือ เพราะอะไร เพราะว่าเขาไม่ไม่มีบารมีพอที่รักษาทรัพย์นั้นไม่ได้มันก็ไหลมาเหมือนน้ำไหลผ่านตัว ได้เห็นได้จับแต่ว่าไม่สามารถจะกักเก็บเอาไว้ได้ ใช่ไหมโยมแต่ถ้าเกิดเรามีบารมีอ่ะ นะแม้น้ำมันต้องไหลจากภูเขามาเยอะแยะหรอก ไหลมาปกติเหมือนน้ำฝนเนี่ยแต่เราเก็บกักได้เก็บกักได้ใช่ไหมแค่บ้านเราหลังเดียวเนี่ย เราว่าตุ่มไม่พอใส่หรอกถ้าฝนตก แต่ถ้าเราเก็บกักไม่ได้เนี่ย ให้ตกสามวันสามคืนก็ได้น้ำสักขวดเดียวเท่านั้น ใช่ไหมโยมท่านบุญบารมีนะบุญตัวเดียวไม่มีอะไรในโลกนี้ที่จะเกินบุญ นะทุกอย่างเลยโยมมีความสุขได้เพราะบุญที่โยมทำมา ไม่มีว่าเราเรียนมาสูงไม่มีว่าเรามีเงินเยอะผู้ใหญ่รู้จักดีไม่มีถ้าบุญบารมีไม่มีไม่ดี ไม่มีใครอยากรู้จักเรา ถ้าบุญบารมีไม่ดีไม่มีปัญญาเขาคิดออกเราคิดไม่ออก ถ้าบุญบารมีเราไม่ไม่ดีเขาทำได้เราทำจริง แม้จะเรียนมาเท่ากันก็ตามบางคนต้องเรียนมากๆเดี๋ยวรวยเดี๋ยวนี้ภาวะประเทศไทยก็ด็อกเตอร์เกิดตลาดเตะฝุ่นปานเตหมดเลย เจ้าสัวเมืองไทยจบป สี่ ป หกเยอะแยะเลย ใช่ไหมโยมนั่นแหละมันเป็นบุญเป็นบารมี คนที่จะเลี้ยงลูกให้ดีได้สักคนหนึ่งยังมีบารมีเลยนั้นโยมเป็นเด็กดีเป็นลูกดีของพ่อแม่พ่อแม่ก็มีบารมี แล้วเราก็จะมีบุญสืบทอดไปในอนาคตข้างหน้าลูกเต้าลูกหลานลูกศิษย์เราก็เป็นคนดีด้วย เข้าใจไหม
อืม อืม
อ่ะดีแล้วเอวังก็มีด้วยประการฉนี้เอ่ย
ทำอะไร